ทักษะที่หกค่ะ การบริหารจัดการเวลาที่ดี อันนี้ผู้นำหรือเจ้าของธุรกิจจำเป็นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเรามีอยู่อย่างจำกัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน และแน่นอนค่ะ เราไม่สามารถทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอด เจ็ด วันด้วยค่ะ อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ เราต้องรู้จักจัดลำดับความสำคัญของงานก่อนค่ะ อันนี้มีวิธีแนะนำค่ะ เป็นแมทริกต่างๆนะคะ ที่เขาแชร์กันค่อนข้างเยอะ เราต้องดูก่อนว่างานนั้นเป็นแบบไหน แบ่งแกนออกมาเป็นสองเรื่องค่ะ ด่วนกับสำคัญ เราจะพบว่ามันจะมีงานที่ด่วนและสำคัญ และจำเป็นต้องเป็นเราทำ งานนี้เราต้อง priority ค่ะ แล้วมันจะมีงานที่ด่วนแต่ไม่สำคัญ แปลว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เราต้องเป็นคนทำก็ได้ พยายามกระจายงานออกไปให้คนอื่นช่วยทำเบื้องต้นก่อนได้ค่ะ แล้วมันก็จะมีงานที่ไม่ด่วนแต่สำคัญ และจำเป็นต้องเป็นเราทำด้วย งั้นแปลว่าอันนี้อาจจะอยู่เป็นอันดับที่สามก็ได้ค่ะ และอันที่สี่นะคะไม่ด่วนและไม่สำคัญ อันนี้เราไว้เก็บไว้ทำในวันหลังก็ได้ หรือจะไม่ทำเลยก็ได้ค่ะ ผู้นำต้องจัดลำดับความสำคัญของงานก่อน ว่างานไหนเราควรลงมือทำนะคะ เลือกงานที่มัน impact กับธุรกิจเป็นหลักค่ะ หรืองานที่จะต้องมีคนไปทำต่อ เพราะว่าเขาต้องมีเวลาทำงานต่อจากเราเหมือนกันนะคะ อาจจะต้องให้ความสำคัญกับสองงานนี้เป็นหลักค่ะสองนะคะ Calendar เราต้องจัดการเรื่องของ Calendar ของเราให้อย่างดีมีประสิทธิภาพค่ะ ยิ่งองค์กรไหนหรือผู้นำคนไหนที่ปล่อย Calendar เป็น share Calendar ให้คนอื่นสามารถยิงนัดประชุมเราได้ อันนี้สำคัญนะคะ เราจะต้องเข้าไปยิงนัดล็อกเวลาของตัวเองไว้อย่างน้อยสัก สิบห้า นาที ในการเบรกการประชุมต่อเนื่องค่ะ นอกจากนั้นแล้วอยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งค่ะ เราจะต้องมีเวลาเป็นของตัวเอง หรือเรียกว่า me time ในทุกๆเช้าค่ะ ก่อนเริ่มงาน เพื่อที่จะมาทบทวนว่าในวันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง เป้าหมายของวันของเราคืออะไรสามนะคะ เราต้องแบ่งเวลาพักผ่อนบ้าง ในหนึ่งวัน แปด ชั่วโมง เราไม่สามารถทำงานได้ตลอด แปด ชั่วโมง ยิ่งถ้าสมมติว่าเราต้องตัดสินใจหรือแก้ไขปัญหาตลอดเวลา สมองเราจะเกิดอาการล้าค่ะ อยากให้ผู้นำหรือเจ้าของธุรกิจอะค่ะ เบรกทุกๆชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีนะคะ เช่นสมมติว่าถ้าเราประชุมอันนี้จบแล้ว เราอาจจะต้องเบรกสัก สิบห้า นาทีที่จะอยู่กับตัวเอง หรือว่าคลายเรื่องในหัวทั้งหมดออกก่อน แล้วค่อยเริ่มประชุมใน meeting ถัดไปค่ะ นอกจากนั้นแล้วเสาร์อาทิตย์ยังสำคัญค่ะ เราอาจจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ หากิจกรรมยามว่างทำหรืออะไรก็ตามแต่ เพื่อที่ไม่ให้หัวสมองล้าเกินไป จริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้าเราตัดสินใจทุกทั้งวันทุกชั่วโมง เราจะตัดสินใจได้ไม่ดีพอเท่ากับที่เราตัดสินใจแค่เรื่องละหนึ่งวันนะคะ เราจะต้องหาข้อมูลคิดวิเคราะห์ให้ดีก่อน แล้วค่อยตัดสินใจค่ะ อยากจะแนะนำรูทีนในแต่ละวันนะคะ หรือว่ารายอาทิตย์ก็ได้ ตื่นเช้าขึ้นมาถ้า ผู้นำคนไหนออกกำลังกายได้อยากให้ออกกำลังกายก่อนนะคะ สัก สามสิบ นาทีก่อนไปทำงาน การออกกำลังกายเป็นอีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่ทำให้ energy ของเราอะเพิ่มขึ้น เพิ่มความจำแล้วก็เพิ่มพลังงานค่ะ ถ้าทุกคนจำได้สมัยที่เราเรียนโรงเรียนมัธยมหรือประถมเนี่ยมันจะมีวิชาโฮมรูมเหมือนกันเลยค่ะ มันคือหลักการให้เราอยู่กับตัวเอง อยู่นิ่งๆในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปก่อนสัก สามสิบ นาทีเราก็มา list ดูนะคะ ว่างานในวันนี้มีอะไรบ้างถัดมาค่ะ เรื่องของการระยะเวลาประชุม ผู้นำหรือเจ้าของธุรกิจประชุมตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ แต่อย่าปล่อยนะคะ อย่าปล่อยให้ตารางของตัวเองประชุมต่อเนื่อง ติดต่อกันหลายประชุมเกิน สาม ชั่วโมง หรือว่าประชุม สาม ประชุมต่อกัน ให้เรายิง calendar ของตัวเองทิ้งเอาไว้สัก สิบห้า นาที เพื่อให้เราได้เบรก เข้าห้องน้ำ เดิน เดินไปเดินมา หรือนั่งนั่งพักสักครู่หนึ่งก่อนที่เราจะเริ่ม meeting ใหม่ การบริหารเวลามันทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเราดีขึ้นนะคะ งานที่สำคัญและเร่งด่วนมาประชุมในช่วงเช้าค่ะ หรือทำในช่วงเช้าก็ได้ แต่ถ้า focus time ของบางคนอาจจะอยู่ช่วงบ่าย บ่ายสอง บ่ายสามไปแล้ว เราก็ต้องจัดสรรเรื่องของ meeting ที่สำคัญไปอยู่ในช่วงบ่ายสอง บ่ายสาม แต่ต้องจบวันนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือ grouping งาน เวลาเราหยุดยาวหลายวันใช่ไหมคะ อีเมลเข้ามาค่อนข้างเยอะ การ grouping งานเช่น เราอาจจะให้เวลา สี่สิบห้า นาทีนี้ในการเช็คอีเมลเลยค่ะเราจะได้ไม่ต้องสวิตช์เรื่องของสมอง เรื่องของสถานที่หรือปฏิกิริยาของการทำงาน ก็คือนั่งไล่เช็คอีเมลไปจะ หนึ่งร้อย ฉบับก็ดีนะคะ ก็ค่อยๆอ่านต่อไปอ่านต่อไปจนถึง สี่สิบห้า นาทีที่เรากำหนดไว้ เราก็ให้หยุดค่ะ ผู้นำที่ดีนะคะ ต้องจัดสรรเวลาให้ดีค่ะ การตรงต่อเวลาเป็นสิ่งสำคัญมากๆ แล้วใช้เวลาให้ดีอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ